การเก็บเงินไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวด้วยเช่นกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ และปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ ไม่ว่ายังไงการเก็บเงินก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับเราในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู ห้า วิธีเก็บเงินง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ แค่ต้องมีการวางแผนและวิธีเก็บเงินที่ดี การเก็บเงินไม่ว่าจะเพื่ออนาคต หรือเพื่อเป้าหมายในการใช้จ่าย หรือเก็บไว้ใช้สำรองในยามฉุกเฉินก็จะไม่ยากเกินจริงค่ะ หนึ่ง แบ่งสัดส่วนของเงินให้ชัดเจน การแบ่งสัดส่วนเงินเป็นวิธีการจัดการเงินที่ง่ายแต่ได้ผลดีมากเลยนะคะ ซึ่งสูตรการแบ่งสัดส่วนเงินที่เป็นที่นิยมอย่างมากนั่นก็คือ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่าเช่าที่อยู่อาศัย ค่าผ่อนบ้าน ค่าอาหาร และค่าสาธารณูปโภค ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะใช้สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัว เช่น การช้อปปิ้ง ท่องเที่ยว และบันเทิง ในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ จะใช้สำหรับการออมแล้วก็การลงทุนค่ะ การแบ่งสัดส่วนของเงินเป็นวิธีการเก็บเงินช่วยให้เรามีเงินออมและเงินสำหรับการลงทุน อีกทั้งยังเป็นการฝึกวินัยในการจัดสรรเงินอีกด้วย สอง การทำบัญชีรายรับรายจ่าย บางทีการที่เราใช้เงินหรือว่ารับเงินโดยไม่ได้การจดบันทึกไว้ ทำให้เราไม่เห็นภาพรวมในแต่ละเดือนเลยว่าเราจะต้องจัดสรรการใช้เงินแบบไหน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็จะช่วยให้เราเห็นพฤติกรรมการใช้เงินได้ชัดเจนขึ้น ว่าค่าใช้จ่ายไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็น และช่วยให้เราวางแผนการเงินได้ดี รวมถึงเก็บเงินได้ดีขึ้นด้วยค่ะ สาม ช้อปปิ้งได้แต่ต้องจ่ายอย่างมีกลยุทธ์ จะให้ทั้งชีวิตไม่ช้อปปิ้งเลยก็คงทำได้ยากใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนการช้อปปิ้งให้กลายเป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากขึ้น เช่น การซื้อของชุดลดราคา การใช้คูปองส่วนลด รวมถึงการเปรียบเทียบราคาสินค้าก่อนซื้อ จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ แถมยังได้ของที่ถูกใจด้วยค่ะ สี่ มีรายได้มากกว่าหนึ่งแหล่ง นอกจากงานประจำแล้ว การมีรายได้จากช่องทางอื่น จะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินให้เราได้ดีเลยค่ะ และยังจะช่วยให้มีเงินเก็บสำรองมากขึ้นด้วย ซึ่งปัจจุบันมีช่องทางการสร้างรายได้มากมาย เช่น ขายของออนไลน์ ทำงานฟรีแลนซ์ หรือการลงทุนต่างๆ เป็นต้น ห้า ทำงานไปด้วย และให้เงินทำงานเช่นกัน การทำงานหาเงินก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การให้เงินของเราทำงานก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวม หุ้น อสังหาริมทรัพย์ จะช่วยให้เงินของเราสร้างผลตอบแทนกลับมาให้เรานั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ก่อนที่จะเลือกตัดสินใจลงทุน ควรต้องวางแผนและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และเลือกลงทุนให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเราเองด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องยากเลย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวด้วยเช่นกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เพราะว่าไม่ว่ายังไง การเก็บเงินจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้เราในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ